ตอนนี้ผมกำลังยืนอยู่ที่ เรียกว่าใจกลาง ของอุทยานแห่งชาติ จิ่วไจ้โก ในมณฑลเสฉวน สิ่งหนึ่งที่ผมได้สังเกตดูนะครับว่าจำนวนคน ที่เข้ามาอุทยานแห่งนี้นั้น มีจำนวนวันละเป็นหมื่นหรือวันละหลายหมื่นคนในช่วงปี 2000 เขาบอกว่าวันหนึ่งนั้นเคยทำลายสถิติคือ วันละ 150,000 คนเลยทีเดียว เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับว่าพฤติกรรม อุปนิสัยใจคอ ของคนไทยกับคนจีนแล้วเรามีลักษณะที่คล้ายกัน วันนี้นับวันคนจีนนั้นให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการที่เข้ามาในอุทยาน ถ้าว่าไปแล้วถ้าเกิด ไม่มีการบริหารที่ดีนะครับผมว่าวันนี้ปริมาณของคนเยอะขนาดนี้จะต้องเต็มไปด้วยขยะอย่างแน่นอน แต่ปรากฏว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมากเกี่ยวกับพฤติกรรม ว่าทำยังไงให้เป็นระเบียบสะอาด แล้วที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือคนจีนวันนี้กำลังรักษาธรรมชาติครับ แต่วันนี้สิ่งที่ผมเห็นสิ่งที่ผมสังเกตดูมันหักเห ความเป็นระเบียบครับของคน ถ้าเราเห็นนะครับว่าการไหลของคนนั้นจะไหลออกไป เป็นทางไป แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือว่าผู้คนมาที่นี่ทุกคน ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ ปฏิบัติตามเงื่อนไขที่เขากำหนดไว้ให้น่าสนใจมากครับถ้าทุกท่านลองดูนะครับว่า สิ่งที่ผมเอ่ยมานี้มาเปรียบเทียบ กับในประเทศไทยเรา ประเทศไทยเรานั้นวันนี้ยังไม่เป็นระเบียบข้ออ้าง คำอ้างของคนไทยนั้นว่าไม่เป็นไร หรือแก้ไม่ได้ หรือปล่อยปละละเลย ไปตามสิ่งที่เราคิดว่าไม่อยากจะทำ เหมือนปัดขยะออกจากหน้าบ้านของเรานั้นวันนี้นี่ไม่ถูกครับ ถ้าประเทศจีนเขาทำแบบเรา ผมว่าวันนี้สิ่งที่ผมกำลังเอ่ยขึ้นมานี้ จะไม่มีครับ วันนี้ผมสังเกตดูได้หลายอย่างในอุทยานแห่งนี้ได้สะท้อนถึงพฤติกรรม ได้สะท้อนถึงสิ่งที่มีการแก้ไข มีการปรับปรุงทำไมพื้นฐานเราเหมือนกัน แต่ทำไมวันนี้คนจีนทำได้ดีกว่าเรา ในเรื่องของความเป็นระเบียบในที่สาธารณะ เช่น อุทยานแห่งชาติที่เรากำลังมาเดินอยู่ตรงนี้ครับ นั่นก็คือเรื่องที่เราควรจะต้องกลับไปศึกษา แล้วนำไปเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรนะครับที่มนุษย์จะทำไม่ได้ ขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการของเรา สวัสดีครับ